สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 26 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาว 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ8 เซนติเมตรครึ่งนะคะ พับลงไปค่ะ วางลงไปค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้นนะคะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ 2ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ3ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าให้เอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่4ค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นสีขาว พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นเราชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้เส้นสีแดงค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีแดง ดึงเส้นริบบิ้น ปลายริบบิ้นจะชี้มาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นเราชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ
สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองหรือใต้ล่างเส้นสีขาวนะคะ
เส้นสีแดงเส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาสีขาวนี้หลบมาค่ะ
ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ
พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ
ก็จะได้กลีบดอกแบบนี้นะคะ
สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ได้ครบทั้งหมด4เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีแดงเอาสีขาวนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นสีแดงที่เราทำให้พาดเฉียงทะแยงลงมาแบบนี้ค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีแดงหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งเส้นแล้วนะคะ ต่อมาเป็นกลีบดอกที่สองค่ะ เอาสีแดงหลบมานะคะ เส้นริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ พาดทะแยงลงมาแบบนี้ค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีแดงค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะนี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่สองค่ะ เส้นสีแดงค่ะเอาสีขาวนี่หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นที่เราทำคือเส้นสีแดงพาดทะแยงเฉียงลงมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นสีขาวค่ะ พาดทะแยงเฉียงลงมาแบบนี้ค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วเราบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะนี่ค่ะ ดอกเหรียญโปรยทานที่เราทำจะได้แน่นๆนะคะบีบกดทุกมุมให้กระชับ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ